สในรายการหนีบาปขอย้ำกับทานพุทธบริษัทไว้ก่อนเราว่าจะจบมันนานนัก การหนีบาปจริงๆให้ยึดสังโยณสามรายการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คือการทำลายสังโชน์ข้อที่หนึ่งได้แก่มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแล้วก็จำคำแนะนำขององค์สมเด็จพระพู้มีพระพ่ายเจ้าที่ทรงแนะนำกับคณะของเปรศการี ว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพวงนี้ข้อนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงแนะนําให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอจะได้ไม่ประมาทในการสร้างความดีเพื่อนี้ หนีนรกกันในข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรพรมศัสดาทรงแนะนำให้ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมคำส,สอนของพระองค์และความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตร แนะนำให้ทุกคนทรงศินห้าให้บริสุทธิ์ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะพ้นจากอบายภูมิคือนรกได้แน่นอนตอนนี้ไปก็ขอคุยกับบรรดาสาวกขรองค์สมเด็จพระจินวรในเรื่องทั้งอานิสงส์ทั้งการรักษาิสิงข้อที่หนึ่ง ตามนี้พระเต็นบอกว่าปานาติปาตาวีรมณีสิกขาบดังสมาธิยามิก็แปลว่าข้าพเจ้าขอสมาทานคืองดเว้นจะไม่มีการฆ่าสัตว์ตวชีวิตคอยแถมว่าจะไม่มีการทรมานด้วย <c oughs> แล้ไม่ฆ่าสัตว์ด้วยไม่ทำร้ายร่างกายของสัตว์ด้วยอย่างนี้จะดีกว่า เมื่อตอนที่สิบสองได้พูดมาถึงเรื่องเขาสินห้าข้อที่หนึ่งแต่ยังไม่ทันจบก็หมดเวลาซึก่อนตอนนี้ก็ขอต่อกรบบดาดท่านพุทธบริษัท <c oughs> ส่วนที่ยังค้างอยู่ก็หมายถึงว่าการรักษาสินห้าในชาติปัจจุบันแล้วก็ทราบแล้ว ว่าคนที่มีสินห้าเป็นปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิงสนข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์รือทรมานสัตว์ทำร้ายร่างกายสัตว์สินทุกข้อจะต้องมีธรรมะแทรกอยู่เสมอถ้าสินข้อที่หนึ่งนี่กับกำหนดสิบเหมือนกันธรรมะที่แทรกอยู่ในสินข้อที่หนึ่งหรือกำหนดสิบข้อที่หนึ่ง ก็ได้แก่เมตตาความรักกุณาความสงสารทอดโกสินห้ามาแล้วทีนี้ว่ามาถึงคุณคนที่บุคคลรักษาสิ่ข้อที่หนึ่งได้ในชาติปัจจุบันมีผลเป็นยังไงเป็นยังไงพูดมาแล้วในในตอนที่สิสอง ตอนที่สิบสามนี้ขอพูดถึงคนที่พึงได้หรือผลที่พึงได้ในชาติต่อไปถ้าขณะใดจิตขมบรรดาท่านพุทธบริษัททรงอารมณ์ความดีความเยือกเย็นได้แก่เมตตาความรักกุณุณาความสงสาร <c oughs> แล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์ จิตใจเขาบุคคลนั้นจะมีความเยือกเย็นมากเขียนว่าคนมีความเมตตาความรักก็ดีมีกรุณาความสงสารก็ดีท่านนั้นหลายเหล่านี้หน้าตาแช่มชื่นยิมย้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติเห็นหน้าใครก็มีแต่การยิ้มการยิ้มนี้บอกว่าเป็นคนใจดี และคนเราทุกคนบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายอาตมาก็พูดไปว่าทุกคนแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้สําหรับอาตมาเองเห็นใครเขายิ้มกรเราก็ชื่นใจ <c oughs> บางทีคนที่มีศักดิ์ศรีใหญ่มีวาสนาบารมีสูงพอที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้ หรือคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยสดทวกงามควรที่จะรักได้แต่ว่าท่านหรือเธอทั้งหลายเหล่านั้นยิ้มไม่เป็นพวกเราก็ต้องเดินหลีกท่านอั่งหลายจะหลีกก็ไม่หลีกอาตมาไม่ทราบแต่าตมานี่หลีกแน่คนยิ้มไม่เป็นนี่ไม่ครบแน่พราถือขืนคบคนประเภทนี้เข้าเราก็กลุ้มไปด้วย เห็นหน้าเธอทีไรหน้าเธอก็คล้ายๆกันหน้าเสือในครัวบ้างหน้าวัตถุตักแกงบ้างหน้าเหมือนหน้าเหมือนก็ภาชนะตักข้าวบ้างอย่างนี้ดูไม่ไหวดูไม่ไหวถ้าสมัยก่อนเมื่อเป็นหนุ่มยังไม่แก่และยังไม่บวชคนประเภทนี้ไม่คบเลย แต่ว่าสมัยนี้ความเป็นพระถึงแม้ว่าจะมีการครบหาสมาคมบ้างก็ต้องคบกันอย่างผิวเผินเพราะเธอหน้าของเธอไม่ทําให้เราชื่นใจตอนนั้นหลายฟังอย่างนี้ก็คิดว่าลุงตาแก่ที่กิเลสมากก็ต้องขอต่อว่ากิเลสจริงๆเมื่อเกิดออกคลอจากคาันมารดากิเลสเท่าหกทัน หรือบางอย่างอาจจะมากกว่พวกท่านก็ได้การเกิดวันนี้ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีกิเลสคนที่จะมีกิเลสหรือไม่มีกิเลสก็ตามแต่จิตใจก็ยังเป็นจิตใจเดิมความรู้สึกก็เหมือนความรู้สึกเดิมเห็นหน้าคนที่มีการยิ้มแย้มสงนสัยทุกคนก็ต้องแช่มชื่นเหมือนกันอย่างพระอระหันต ท่านก็คงจะชอบใจคนยิ้มแต่คนไม่คงไม่เกลียดคนไม่ยิ้มแต่เห็นคนยิ้มไม่เป็นคงจะไม่เกลียดแต่น่าอาจจะสลดใจมากกว่าคนจะสงสารนุ่นโอนหนอคนนี้ไม่น่าจะฆ่าตัวเองเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ยิ้มไม่เป็นคนที่คบหาสมาคมก็มีน้อย คนที่มีความจําเป็นจริงๆเขาจริงจะคบเขาหวังประโยชน์ในการช่วยเหลือเขาเขาจริงจะเข้าหาแต่ถ้าประโยชน์ได้แล้วเขาคงไม่ไปหาคนหน้ามายิ้มต่อไปถ้าจะเข้าหาไปใหม่ก็ต้องเข้าหาเพื่อต้อง,องการความช่วยเหลือก็รวมความว่าคนไม่ยิ้มนี่ขาดทุนหาคนรักยาก หาคนชอบใจยาก <c oughs> มาพูดคุณอานิสง์หน้ายิ้มปัจจุบันเพราะใจดีไม่ตาความรักกรุณาความสงสารมีอยู่ประจำใจจึงเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการทรมานสัตว์เว้นจากการประทุษร้ายร่างกายสัตว์คำว่าสัตว์ที่หมายถึงคนด้วยถ้าตายจากโลกนี้ไปแล้ว ขณะที่เธอจะตายหรือขณะที่ท่านจะตายถ้ากำลังใจก็ต้องอย่าสดชื่นอนาาเมตตาความรักกรุณาความสงสารจิตไม่มีการดุร้ายมีแต่จิตชื่นบานตื่นเริงหันษาใจเปี่ยมชุ่มชื่นไ,ได้วเมตตาและกรุณาทั้งสองประการ ท่านประเภทนี้ตายแล้วลงนรกไม่เป็น <c oughs> เอากันชาติเดียวนะ <c oughs> เอากันชาติที่ปัจจุบันว่าตายแล้วลงนรกไม่เป็นถ้ากำลังใจเขาตั้งอย่างต่ำาก็ต้องเป็โถดาบาสรราาานสวรรค์ยกามาวจรสวรรค์ถ้ากำลังใจความเมตตาปราณีของท่านเข็มคนก็ต้องไปเกิดเป็นพรหม กรุมความความว่าท่านตายเมื่อไรท่านมีความสุขกว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เมื่อสมัยที่เป็นมนุษย์นี่เอาอะไรสุขเกิงไม่ได้ความหิวก็เป็นความทุกข์การปวดอุจจาระปัสสาวะการปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นความทุกข์การกระทบก,กับทั่งอาร,รมณ์ที่ไม่ชอบใจก็แ็กกายองความทุกข์ การประกอบกิจการงานมีความเหนื่อยยากก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ปิยโตชายเตโสโกโ <c oughs> ปิยโตชายเตไปอย่างข็ยังความรักมีที่ไหนความทุกข์มีที่นั่นความรักมีที่ไหนอันตรายมีที่นั่น กำลังใจนำไปหาอันตรายด้วยความทุกข์ไม่เกิดประโยชน์ความความการการพลัดพราใจของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ <c oughs> การถูกทรมานร่างกายจะโรคภัยไข้ขเจ็บเข้ามาเบียดเบียนตามการเวลาถ้าถึงวาระที่จะต้องตายอาการประเภทนั้นจะทรมานมากที่สุดทุกข์มากที่สุดถ้าก็ตาย รวมความว่าการทรงชีวิตอยู่ไม่มีอะไรดีก็จะมีดีอยู่อย่างเดียวถ้าเราเป็นคนฉลาดไม่ประมาทในชีวิตที่คิดว่าจะตายไว้เสมอยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าพ,พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทรงศินให้บริสุทธิ์อย่างนี้ไปสวรรค์กันแน่ ฉะนั้นเมื่อท่านที่มีความเมตตาปราณีท่านตายอย่างเร็วที่สุดท่านก็ไปสวรรค์สวรรค์ก็มีความสุขพรหมก็มีความสุขอย่างกลางท่านไปเป็นพรหมกายเกิดเป็นรรมดาก็ดีกายเกิดเป็นคนก็ดีไม่มีคาว่าเด็กเกิดปุ๊บร่างกายจะเป็นหนุ่มเป็นสาวทันทีในร่างกายของเทวดาและอพรหมไม่มีการแก่ เกิดวันแรกหนุ่มสาวเท่าไรอยู่นานเท่าไรก็ตามจะมีสภาพอย่างนั้นความหนาวในเทวดากับพรมก็ไม่มีความหิวกระหายก็ไม่มีความป่วยไข้ไมส่สบายก็ไม่มีความแก่ก็ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยของร่างกายของเทวดากับพรมก็ไม่มีรวมความว่ามีสุขจริงๆท,ท,ที่ท่านเรียกว่าสุขติไปสู่แดนของความสุข อันนี้ก็เป็นสงฆ์จเมตตากรุณาั้งสอเร็การในสิ่งข้อที่หนึ่งเวลาที่ท่านจะต้องจากความเป็นเทวดาหรือฟมในเมื่อบุดหมดบุญบาสนาบรารมีลงมาคนที่มีเมตตานี่ไม่ไปอบายภูมิแน่ก็ต้องมาชนปังอยู่ที่นมนุษย์โลกกลับมารับความทุกข์ในความเป็นมนุษย์ใหม่ แต่าการทุกข์ในเป็นมนุษย์ไม่เท่าไม่เท่าทุกข์ในใาบาภูมิพอมาถึงโลกมนุษย์แล้วจะได้อะไรบ้างสิ่งที่ตนได้อาการของความทุกข์เราไม่พูดกันเอาผลของความดีที่มีความเมตตาความรักกรุณาความสงสารเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการทรมานสัตว์ เว้นจากการทางกายทำ้ายร่างกายสัตว์อาการอย่างนี้ผลที่จะได้ก็คือหนึ่งผลของเมตตาความรักท่านผู้นั้นจะมีรูปร่างหน้าตาสดทรง飒ส,สวยมากขอทุกคนโปรดทราบว่าคนที่เกิดมาแล้วเขาสวยสดทรงดีดีไม่ดีก็ประกวดความงามชนะความงามเสียด้วย ท่านประเภทนี้สมัยที่เป็นมนุษย์ใช่ก่อนท่านมีเมตตาความรักเป็นปกติอารมณ์คิดประทุสร้ายว่าคนอื่นใดหายากเจรตอบว่าอารมณ์นี้คิดประทุสร้ายคนอื่นไม่มีนั่นไม่ได้เพราะยังไม่ใช่พระอนาคาม,มีถ้าเป็นพระอนาคาม,มีก็ไม่ต้องมาพบกับความเป็นมนุษย์อีก ไปเป็นเทวดาแล้วผมก็ต่อไปก็นิพานไปเลยในคนที่มีแตม่มีเมตตาควา,ามรักกุณามีเมตตาความรักกุณาความสงสารในชาติก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์จากความเป็นมนุษย์ชาติก่อนของท่านทรงผลเห็นชัดว่าเป็นคนทรงสวยรูปก็สวยผิวก็สวย คำว่าผิวสวยจะสวยตามในเขตที่เขาต้องการบางเขตต้องการผิวขาวผิวท่านก็จะขาวบางเขตต้องการผิวเหลืองถ้าไปเกิดในแดนสีเหลืองบางเขตต้องการผิวดำแต่ดำสนิทไม่มีเรือมยรอยก็จะเกิดในแดนนั้นดวงความว่าเกิดในแดนไหนก็ตามเป็นคนสวยคนแดนนั้น สวดทรงก็สวยผิวพรรณก็สวยหน้าตาก็สวยมีความยิ้มแย้มแจ่มใสติดมาจากชาติก่อนชาติที่หลังเกิดมานี่ก็ยิ้มต่อไปแล้วก็เป็นที่รักขอาบดาราประชาชนท,าทั้งคนทั้งสัตว์เห็นข้าวก็รักในท่านเพราะสายบุญบาร,รมีเมตตาความรักกุณาสงสารเดิมของท่านมีอยู่ติดตามมา แลในการต่อไปทั้งว่าไม่เคยฆ่าสัตว์เลยแล้วมีบ้างในการตีบ้างทรมานบ้างเล็กๆน้อยๆท่านผู้นี้จะไม่มีโรคไม่ไม่มีโรค,ม,ม,ม,โรคมีภัยเลยจะไม่มีการป่วยไข้ม่สมบายเลยในการเกิดมาเพราะการป่วยไข้ม่สมบายที่บรรดาท่านพุทธบิษั์มาจากการฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์ การไม่เคารพในสินข้อที่หนึ่งนี่แหละเป็นปัจจัยให้มีนเกิดการป่วยไข้ไม่สบายฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่เคยมาพบอตมาก็ขอร้องว่าช่วยหน่อยเถอะเวลานี้ป่วยไข้ไม่สบายบางท่านไม่ใช่ขอร้องและท่านอังหลายก็ไม่มาฟ้อง ท่านนั้นหลายมาซ้อมอาตมาเขาให้และขอโทษในคําว่าซ้อมเนี่ยซ้อมไม่ใช่เหมือนกับคนที่เขาซ้อมคือชกกันไม่ใช่อย่างนั้นชกแล้วตีแล้วต่อยแล้วทุบไม่ใช่อย่างนั้นจะว่าซ้อมหรือจะว่าต่อว่าก็ได้แต่ความจริงถ้าไม่ซ้อมไม่ต่อว่าอาตมาผู้เดียวต่อว่ายันพระพุทธเจ้าเลย มีหลายท่านที่มีอายุมากแล้วท่านป่วยไข้ไมส่สบายอยู่มากเห็นจะเป็นนานแสนนานในที่สุดเมื่อท่านมาถึงท่านก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพอมาถึงก็ไม่รอแล้วหลวงพ่อเจ้าคะทำไมฉันป่วยมากนะักเป็นมานานแล้วไม่รู้จักหาย ก็ทิ้งก็ทอดพ้าป่าก็ทอดสังฆทานก็ทำบาทก็ใส่สายก็สร้างโบสถ์ก็สร้างกุฏิก็สร้างบุญทุกอย่างทงหมดแต่พระไม่เห็นช่วยให้ปัดเป่าให้พ้นจากอันตรายคือการป่วยไข้ไม่สบายเลยรอพระก็ให้ท่านจัวพระคำว่าพระคำเด,เดียวเดมันดาท่านพุทธบริษัท พระตั้งแต่องค์แรกคือพระพุทธเจ้าถึงองค์สุดท้ายพบกันเป็นแถวไปหมดโดนต่อว่าโดนต่อว่าอาตมานั้นไม่โกรธย่ยนึกว่าอาตมาเป็นพรนนะอรหันต์นพระอนาคามีนะที่ไม่โกรธเนี่ยเข้าใจว่าคนป่วยไข้ามาสบายเนี่ยย่อมมีอารมณ์เดือดร้อนเป็นของธรรมดา แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมาก,ก็เป็นคนป่วยเป็นปกติขณะาาที่พูดอยู่นี่ก็ป่วยเวลานี้ปีนี้คันพอสอนี่คือ2528ลงสราเวลาทาบุญวันพระไม่ได้ไม่ต้างเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่14พฤษภพฤษตั้งแต่วันที่14พฤษภาคม2528 จระทั่งถึงเดือนกำลังที่พูดอยู่นี่เป็นวันที่สิบปดธันวาคม2528ยังไม่สามารถจะลงแสดงรัธรรมเทศนาทิศลาได้เลยปีนี้มันป่วยจริงๆวยยาวขั้นถึงขั้นตายกันหลายวาระถ้งสี่ครั้งมันทรมานอย่างหนักอาตมาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่พูดอย่างนี้จะคิดว่าเป็นพาาระอรหันต์นะจะผิดเรียกว่าจะผิดเป้าหมายคำว่าเรื่องธรรมดาก็หมายความป่วยเสียจนชินวันไหนไม่ป่วยไม่มีแต่งแต่อายุยี่สิบแปดไต้นมาป่วยเป็นปกติี้าพูดง่ายๆก็ไปอาชีพป่วยในเมื่อการป่วยเป็นปกติอย่างนี้จะเห็นใจคนป่วย ฉะนั้นญาติโยมที่จะมาต่อว่าจงไม่อยากไม่นึกเตงนหนิท่านเลยแต่ว่าสงสารท่านสงสารเพราะอะไรเพราะว่าโทษปานาติบาตในชาติก่อนท่านฆ่าสัตว์แล่อทรมานสัตว์ไม่มากที่ฆ่าคงไม่มากนะักแต่สัตว์ที่ถูกทำร้ายและถูกทรมานนั้นมาก ทษอันนั้นยังให้ผลท่านมาป่วยมากแบบอัตมาที่เวลาเทศก็หาว่าเอาตัวยกตัวเข้าไปเปรียบเทียบนี่ไม่ได้เทศที่นั่งคุยกันนั่งคุยกันไม่ใช่ของแปลกเรามาโชว์ความชั่วกันอัตมานี่ใช่ก่อนของชั่วมากให้การป่วยไข้ไป็สบายนี่ก็ทบกระทังมากกระลงความอาการทรมานสัตว์มากก็เราก็ป่วยมาก แ้วก็ป่วยนานถ้าทรมานสัตว์น้อยก็ป่วยน้อยแล้วก็ป่วยไม่นานที่ได้ั่าของการทรมานแัะททำร้ายนะตอนนี้ว่าการถึงการฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเอากันตายเลยท่านบอกว่าบุคคลนี้ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเป็นอาชินกรรมที่ท่านพูดเป็นคําบังเพยตามภาษาชาวบ้านล่าวันดีไม่ละวันพระไม่เว้น ท่านประเภทนี้ถ้าไปเกิดในชาติต่อไปท่านจะไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เลยแสงพระอาทิตย์และแสงพระจันทร์ไม่ได้เห็นหน้าบิดามันดาของท่านท่านไม่ไมีโอกาสโผล่มาเห็นทั้งนี้เพราะอะไรเพราแทงในท้องเม้่ท่านเห็นเดือนเห็นตะวันท่านก็แทงแล้วตายแล้วต่อมาท่านกำลังบาปเบากว่านั้นนิดหนึ่ง วันดีไม่ละแต่วันพระเวนท่านประเภพนีเพราะคลอดจากคันมันดาก็ตายอาจจะคลอดปุ๊บตายปั๊บหรือคลอดมาในวันสองวันตายก็ได้คันประเพณีจำไว้ดีนะต่อมาถ้าบาปน้อยกว่านั้นอีกหน่อยค่าน้อยไปกว่านิดแต่ยังมากอยู่เป็นเด็กพอเดินได้แข็งก็ตายค่าสัตว์น้อยกว่านั้นอีกนิดหนึ่ง เป็นเด็กที่แข็งแรงใกล้จะหนุ่มก็ตายจะหนุ่มจะสาวน้อยกว่านั้นอีกหน่อยพอหนุ่มสาวเต็มตัวก็ตายน้อยกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งพอไปวัยกลางคนก็ตายน้อยกว่านั้นเหลือหน่อยหน่อยเป็นบาปไม่มากนักข้าไม่มากนักอายุถึงอายุขายจึงตายเรืเลยอายุเลยอายุขายจึงตายนี่ว่ากระทั่งได้ความตายบรรดาเ็มพุทธบริษัททั้งหลาย มีหลายท่านมาคำนึงพึงคิดว่าคนที่เกิดตัวเล็กนิดทําไมจึงตายมาถามกันเยอะหน้าสงสารเด็กบางท่านก็บอกว่าเด็กมันมีบุญยังไม่มีการทรมานมากก่อนตายแต่ความจริงไม่ใช่นั่นคือโทษปาณนาติบาติดตามมาโปรดทราบไปด้วยความจริงคนรัตษ์ที่ตายไม่น่าจะร้องไห้ เพราะว่าไม่มีใครอยากตายมันตายมันเองในเมื่อเราเองเราก็ห้ามความตายไม่ได้คนอื่นตายเราจะร้องไห้ทำไมไม่ควรจะถือประเพณีการร้องไห้ควรจะเาเป็งครูเอาเปิงครูสอนเราว่าถ้าเด็กกว่าเรามากเท่าไรแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าที่ขั้นนาดเด็กกว่าเราเขายังตาย แต่พวกเราเป็นผู้ใหญ่กว่าทําไมจะไม่ตายความตายอาจจะถึงเราในวันพรุ่งนี้เอาเป็นโครัวไปเลยนึกว่าถึงโทษั้งว่าถึงคุณมั้งละ่ะคุณของท่านที่ไม่ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยอันนี้เกิดมาในชาตินี้อายุยาวเลยอ่ะเรียกว่าเลยอายุไข เวลานี้อายุขัย75ปีท่านนหลายเหล่านี้อาจจะร้อยปีเสร็จอันนี้ท่านที่ไม่ทรมานสัตว์ท่านจะไม่มีการป่วยไข้าไมาสบายหากว่ามีการฆ่าสัตว์น้อยอายุก็มากหน่อยแต่ไม่อาจจะไม่เต็มอายุขัยเป็นต้นเรื่องความน่าจากจะเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนเมยู่ยืนนาน แล้วไม่มีโครคภัยไข้เจ็บปวดเบียดเบียนถ้าไม่ฆ่าไม่ทรมานและไม่ทําร้ายร่างกายสัตว์จึงขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้เป็นสาวกของค์สมเด็จพระจอมไตรท่านที่ต้องการหนีนรกการหนีนรกด้วิธีหนึ่งคิดว่าความตายจะถึงเราในวันนี้ รวบรักความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสองฆ์อันนี้เราหนีความตายได้ชาติเดียวชาติต่อไปถ้าเราลืมอการนี้มันก็ต้องลงนรกกันเหมือนกันนรกมันตามทันหากว่าเรารักษาศีลได้ทรงตัวทั้งห้าขอบถ้ารักษาได้ห้าขอบแสดงว่าเป็นการกั้นกำแพงห้าชั้น ถ้าเรารักษาได้ข้อเดียวก็เป็นกระแพงชั้นเดียวถ้ากระแพงชั้นเดียวหรือตอนเดียวเนี่ยบังเอิญมันสุดกําแพงไปมันลงนรกได้เหมือนกันนี่ขอบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหากว่ายังจะทรงศินได้ข้อเดียวก็ทรงให้มั่นคงทำกำลังกกำลังใจให้ถึงขั้นตะเข้าขั้นของฌาน <c oughs> คำว่าฌานไปยังไงฌานนางปรกิการเพ่งท่านแปลแบบนี้แปลมตามศัพท์ไม่หนักใจท่านหนักปัญญาณนิตว่าานั่งเพ่งก็จะไหวหรือหูตาแสบไปหมดมีหลายท่านบอกให้ไปดูภาพขพระตุรูปนั่งท่านตาไหลไปเลยตาแสบฉ่นว่าถึงกําลังใจเมตตารุณน,นายความรักทํามนึกฌานไปยังไงให้จิตทรงอารมณ์ ให้เข้าใจว่าฌานคืออารมณ์ชินชินกับความรักชินกับความเมตตาชินกับการให้อภัยกับคนรัสัตว์ที่มีความผิดไม่คิดอยากจะประทุษร้ายใครแต่อาจจะต้องคิดนะยังไม่เป็นนาคาม,มีแต่ถึงอย่างไรก็ดีถ้าคิดแล้วก็เลิกง่ายไม่ทำร้ายจริงๆไม่ฆ่าจริงๆไม่ทรมมนจริงๆ ถ้าจิตใจทรงอยู่อยู่อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงยังไงยังไงกำแพงชั้นที่หนึ่งก็สามารถกันนรกได้แต่ยังไม่ถือว่าทุกชาติเอาแค่กันแค่ชาติเดียวก่อนถ้ากั้นกำแพงถึงห้าชั้นนี้กั้นกันรกทุกชาติเลยบาปตามไม่ทันแน่ดันมาไม่ถึงเมื่อในมุมมองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เห็นเวลาเข้าไป29นาทีเศษก็ต้องขอลาบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระบรมโลเกเทศที่กำลังนั่งฟังอยู่นี้ในงวดหน้าตอบฝ่ายฟังกันใหม่ถ้ายังมีความประสงค์ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พุนผลและจงไปด้วยจาตัวพิตรพรชัยทั้งสประการ มีอายุวันณะสุขาระละและปฏิพานหากทุกขั้นพึงประสงค์สิ่งใดก็คอ,อ้อันสมท้องความปรารถนาจนทุกประการสวัสดี